มาเด้อพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวกับหลังบ้าน มากินข้าวอยู่หลังบ้าน ที่บ้านแล้ว
อ๋อ
มากินข้าวหาเงิน มากินข้าวหา passion เพราะว่าค่าบ้านมันยังรออีกเยอะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเราจะจำอะไรก่อนนี่ ทำไมเราได้กินเราเยอะจังเลย
เอาลาบก่อนนะ
ลาบสุก
ลาบ
บ่ว่าสิเป็นหยังกันนี้จากตำบักหุ่งอาหารอีสานบ้านเฮาบ่ได้ดอก เพราะว่า ไม่แซ่บ
ปลานัว
ไม่ทำน้องนี่
ได้จ้า
นี่นั่งหันบ่
นี่นั่ง
อ๋อนี่กิน
หมกป่าไปจากที่เหมือน
ไม่นั่งจ้า
หมกลาบปลาตองอันนี้แซ่บ
ลาบปลาตองก่อนดิ
แกง
เครื่องชั่วโมงหนึ่งเปลี่ยนหาแล้วกินเครื่องชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวเราไปนั่งทานกัน
ไหนหมุมดูสิ
ปลาตอง
ปลาตองหอมมาก สมกับที่เขาไปหามาปลา
บอสตั้งแต่โดน
นี่ดิบอ่ะ
เขาไปตกปลาตอง
อันนี้ดิบก้อย
ก้อยดิบป่ะแม่
ก้อยบักนาวมันคือก้อยขม
เป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
ผสมป่ะแมน
ดิบมาก
เที่ยแรกนี่เรากินดิบเรามากินเลย
เขากินดูอยู่
บ่เคยเห็นไหม
สม
มื้อนี้มาซ่อมเบิงเฮียนเบิงซ่ามพี่น้องไม่หอดแสนอ เอาเพิ่นเฮ็ดเร็วๆแหม่พี่น้อง ทำเร็วมาก ลาบดิบ เฮ็ดเร็ว ใส่ดู ไก่ย่าง
น้ำจิ้มเลย ความมะขาม
ต้มปลาด้วยเบม อันนี้ต้มปลาอะไรแม่
ปลาเนื้ออ่อน
ต้มปลาเนื้ออ่อนพี่น้อง
ใส่ปลาแม่
ก็มาพ่อแตกกันเลยตาบ่ไหลหรอกมันแพง พวกเราแพงหนึ่ง
นี่แต่อัน เอาสิ
สู้เบิ่งต้มปลาพี่น้องว่าจะ จูจาดบ่
ฮัลโหลค่ะ
เลือด เลือดอยู่ อันนี้อะไร
ย่างพวงนม
อะไรนะครับแม่
อย่างโคตรนุ่ม
อัน ว่าแม่อยู่
ปากเป็ดแก้ว
ใช่คุณจะพูดกับคุณแจแต่ก็ไม่เป็นไรเรื่องก่อนแล้วค่ะแม่
ใส่พี่น้อง
ได้มา เราอยู่ใส่แล้วเปลี่ยนไป บอก
ก็พอดีอยู่นะ พอดี ทำบอกฮวง หมู่บ้านเนี่ยแต่บอกฮวงเวลานี่ล่ะ
แมน
มึงเนี่ยแต่บอกฮวง พี่น้อง อันนี้ลูกชิ้น ลูกชิ้นพ่อใหญ่ซาโลเล่ มึงอยากว่าซาโลเล่บ่
ง่วง
ซาเล้ง
เอาคืออยู่ว่าง่วงซาโลเล่ก็มีเด้
ซาโลเล่
ง่วงซาโลเล่ก็มี
เคยแจกอยู่เด้ตะกี้
ซาโลเล่
บอกเลย
ไก่ใช่ไหมนี่แม่
เป็ด ปากเป็ดแซ่บเด้
อันนี้ปีกนะ
ว่ามันแซ่บอีหลี
อันนี้
ปากเป็ดยุติมันไม่ปาก
ฮ้อนบ่ปีกหรือปาก
ปีก
ปีกบ่
อ๋อ
ปีกยังปากเบียงเป็นสีเนาะ
ปากกับ
ปากคำนี้มันง่วงเป็นสี
ร้านที่เราไปกินไหม
บอสก็ไปกินแล้ว
อันไหน
ร้านทางไปเชียงยืนค่ะของ FC เขาจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นนะ
ใช่ไปหรอบอก
เป็น FC เขาที่นั่งคนใส่คนอย่างมากมากหลาย
กินหอม
เอาแคบหมูเข้ามากินมาด้วย
ไม่กินหลายหลาย ไปเฮี้ยงเฮี้ยงกิน
อันนี้ไหมอีกพีบหนึ่งครับ